สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมีสยามมวยเดือดนะครับนะวันนี้มาวัดสายตานะศึกวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งหนึ่งสองหรือว่าหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองนะครับนะประจำวันศุกร์ที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับนะณเวทีมวยลุมพินีนะกรุงเทพประเทศไทยของเรานี่เองนะครับนะชอบอยู่เจ็ดคู่หลักๆนะครับนะชอบอยู่เจ็ดคู่หลักๆนะครับนะ ก็ไปเริ่มกันคู่ที่หกเลยแล้วกันนะเป็นทางด้านเจ้าขุนพลน้อยสอสมหมายเจอกับทางด้านเจ้าโมเทสอองนะชกกันในพิกัดรุ่นฟลายเวทนะครับนะเป็นคู่เอกภาคอินเตอร์ด้วยนะครับนะส่วนคู่ที่เจ็ดนะขุนพลเอกเมืองนนท์เจอกับทางด้านเจ้าถังฉีฉินนะครับนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะ ส่วนคู่ที่แปดนะเป็นทางด้านเจ้าทหารเอกนายกเอท่าสาราเจอกับทางด้านเจ้าบินลาดินสอภูลสวัสดิ์นะครับนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ส่วนคู่ที่เก้านะครับนะเป็นทางด้านเจ้าสมานชัยสอสมหมายเจอกับทางด้านเจ้าอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ชกกันในพิกัดรุ่นสตอเวทนะครับนะ ส่วนคู่ที่สิบนะเป็นทางด้านเจ้า เซฟเอราวันจะชกกับทางด้านเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับนะส่วนคู่ที่สิบเอ็ดนะเป็นทางด้านกิจเพชร พี เค แสนชัยนะครับมวยไทยยิม เจอกับทางด้านเจ้าตุยลินทัศน์นะชกกันในพิกัดรุ่นสตอเวทนะ ส่วนคู่เอกของรายการนะสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังเจอกับทางด้านเจ้าอับดัลลาออนดาร์คู่นี้มีสัญญาวันใหญ่เป็นเดิมพันนามนะเขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เขาว่าว่าถ้าคู่นี้ใครชนะนะได้สัญญาวันใหญ่ไปครอบครอง นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้นักชกไทยแล้วกันนะคู่นี้ แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก่อนไปฟังวิเคราะห์แม่นๆจากหมีสยามนะครับนะฝากกดติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะถ้าเป็นไปได้นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะคุณจะได้ไม่พลาดมวยเด็ดมวยมันจากหมีสยามนะครับนะก็ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี นะต้องเรียกว่าซุปเปอร์ วี วี ไอ พี เลยแล้วกันนะครับนะ แอดมาที่มีแอดนำหน้านะครับ เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับนะแอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด มีแอดนำหน้านะครับนะฟังหูจากสนามสดๆนะ รู้ว่าเซียนอยู่ฝั่งไหนนะเซียนโน้มไปทางไหนแดงเข้ามุมหอบหรือเปล่าน้ำเงินเข้ามุมอาการเป็นยังไงนะครับกรรมการซุกซิกเสี่ยวเพียวฝั่งไหนนะครับรู้หมดนะครับนะย้ำนะ แอดมาที่ เอส เอ็ม แปดแปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับนะเข้ามาได้เลยฟรีทุกอย่างนะครับนะ มาดูคู่มวยของเราเลยแล้วกันนะ เริ่มกันที่ทางด้านขุนพลน้อยสอสมหมายเจอกับทางด้านเจ้าโมเทสอองนะ ขุนพลน้อยสอสมหมายเนี่ยน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบสองถึงหกสิบสามกิโลกรัมนะส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับนะนักชกจากประเทศไทยนะซ้อมที่สอสมหมายสามไฟหลังเนี่ยชนะมันลวดนะครับนะมีชนะเจ้า ธนชาติชนะเจ้าชนะน็อกเจ้าชาติมังกรชนะเจ้าซ่อนรักโหแต่วันที่เจอซ่อนรักนี่บอกเลยว่า ชนะไม่เอกฉันท์นะโหวันนั้นนะลูกผีลูกคนเลยนะครับนะส่วนคู่ชกของเขาก็คือเจ้าโมเทสอองนะครับนะโมเทสอองเนี่ยเป็นนักชกจากเมียนมานะครับนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม หกสิบสี่ กิโลกรัมนะสามไฟหลังเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับนะแพ้ครั้งล่าสุดให้กับสมิงดำ เอ็น เอฟ ลูกสวนนะครับนะมีชนะคะแนนไม่เอกฉันท์คายูกินะแล้วก็ชนะน็อกทางด้านเจ้า โตโมยะนะครับนะก็ โมเทสอองเนี่ยก็มาชกในวันลุมพินีนะคนไทยจะรู้จักเขาเยอะขึ้นนะครับนะทางด้านเจ้าโมเทสอองส่วนถามผมว่า โมเทสอองกับขุนพลน้อยสอสมหมายผมชอบใครผมชอบขุนพลน้อยนะผมมองว่าโมเทสอองถึกอย่างเดียวนะทางด้านขุนพลน้อยเนี่ยมีลูกล่อลูกชนเยอะนะคู่นี้ชอบไปที่ขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับนะส่วนคู่ที่เจ็ดนะ ขุนพลเอกเมืองนนท์นะครับจะเจอกับทางด้านเจ้าถังจีฉินนะ ถังฉีฉินโอ้โหชื่อเรียกยากเหลือเกินนะทางด้านขุนพลน้อย ทางด้านขุนพลไม่ใช่ขุนพลน้อยนะครับทางด้านขุนพลเอกเมืองนนท์เนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ตนะครับนะคือว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะอายุสิบเก้าปีนะชกมวยมาไม่ต่ำกว่าหกสิบครั้งนะเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะวันนี้จะเจอกับคู่ชกของเขาก็คือ ถังฉีฉินนะเคยมาชกในวันลุมพินีหนึ่งครั้งนะแพ้ให้เจ้า วันพเด็จลูกสวน เอ็ม เอส มวยไทยนะมวยตัวนี้ก็เคยทำปาฏิหาริย์แล้วนะเคยเตะทางด้านเจ้าเด็กจิตเมืองนนท์เนี่ยน็อกสองวิสามวินี่แหละที่เหลือเวลานะวันนั้นเขาสู้ไม่ได้นะเป็นนักชกจากประเทศจีนนะครับทางด้านถังฉีฉินเนี่ย นะอายุยี่สิบเอ็ดปีเอง วันนี้เก็บตัวที่ พี เค นะครับนะเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับนะถามว่าคู่เนี้ยผมชอบใครผมชอบไปที่ทางด้านเจ้าขุนพล เอกเมืองนนท์นะครับนะผมมองว่าหลากหลายฝ่าแล้วก็อาวงอาวุธกระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีฝ่าถึงแม้ว่าทางด้านเจ้าถังฉีฉินจะซ้อม พี เค ก็ตามนะครับนะมาคู่ที่แปดของรายการนะครับนะ ทหารเอก นายกเอท่าสาราเจอกับทางด้านเจ้าบินลาดินสอภูลสวัสดิ์โอ้โห ทหารเอกเนี่ยชกวันลุมพินีสี่ครั้งนะแพ้หนึ่งชนะสามนะสามไฟหลังเนี่ย ชนะคะแนนไม่เอกฉันท์แล้วก็ แพ้คะแนนแล้วก็น็อกเอาท์เพชรน้องเนยมานะครับนกเขาก็มาสิบเอ็ด ถามผมว่าทหารเอกเป็นยังไงฟอร์มในวันลุมพินีผมก็มองว่าเขาก็ดุดันใช้ได้นะวันนี้จะเจอกับทางด้านเจ้า บินลาดินสอภูลสวัสดิ์เนี่ยโอ้โหมวยตัวนี้ก็เก่งนะครับนะมวยตัวนี้ก็เก่งนะผมบอกให้เจ้าบินลาดินก็ใช้ได้นะครับนะ ส่วนตัวผมถามว่าผมชอบใครทหารเอกกับทางด้านเจ้าบินลาดินผมมองว่า ชอบทหารเอกนะบินลาดินเนี่ยมามาใหม่นะในวันลุมพินีเพิ่งเพิ่งเข้ามาชกครั้งแรกนะผมชอบไปที่ทหารเอกนะผมมองว่าเขามีกระดูกแหละในวันลุมพินีนะแล้วผ่านมวยดีๆมาเยอะนะครับนะส่วน คู่ที่เก้าของรายของ รายการนะครับนะเป็นทางด้านเจ้า สสมานชัยสอสมหมายเจอกับทางด้านเจ้าอสูรน้อย สิทธิ์จ่าสิงห์นะครับนะเจ้าสมานชัยเนี่ยเคยมาชนะคะแนน บราซิล เอกเมืองนนท์ไว้นะครับนะก็ใครเคยได้ดูก็โหแต่นานมากแล้วนะเคยมาชกนานมากแล้วนะก็ไปทำฟอร์มอยู่ที่ มวยห้ายกแต่เคยชนะคะแนนบราซิลเอกเมืองนนท์ไว้นะครับนะจะเจอกับทางด้านเจ้า อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับนะ ก็เจ้าอสูรน้อยเนี่ยก็เป็นนักชกจากประเทศไทยของเราเหมือนกันนะครับนะใช้ได้เหมือนกันฝีไม้ลายมือใช้ได้เหมือนกันนะเป็นมวยเชิงมวยชั้นมวยเชิงนะผมคู่เนี้ยผมชอบไปที่ อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะผมมองว่าถ้า สมานชัยเดินมาไม่ดีเดินแม่อะไรดีผมมองว่าอสูรน้อยมีเชิงมาเล่นแน่นอนนะครับนะคู่นี้ชอบไปที่อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับนะส่วนคู่ที่ สิบของรายการนะเซฟเอราวันเจอกับทางด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับนะเซฟเอราวันเนี่ยเป็นนักชกจากประเทศไทยของเรานะอายุยี่สิบแปดปีนะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนนะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้า ห้าสิบหก สามไฟหลังชนะน็อกรวดเลยเอ้ยชนะน็อกสองไฟชนะคะแนนเสียงข้างมากหนึ่งไฟ นะครับนะทางด้านเจ้าเซฟเอราวันโหใช้ได้นะมวยตัวนี้ใช้ได้เลยใช้ได้ฝีไม้ลายมือเก่งนะมาดูคู่ชกของเขานะคือเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับนะ สองไฟหลังนะชนะน็อกหนึ่งไฟชนะคะแนนเอกฉันท์หนึ่งไฟนะครับนะก็คือชนะเจ้าทหารเอกนายกเอท่าสารานะพยัคฆ์สุรินทร์ใช้ได้นะมวยตัวนี้ใช้ได้ถามผมว่า ถามผมว่า เซฟเอราวันกับพยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยผมเซฟเนี่ยเก่าเรื่องในมวยสามยกนะตอนนั้นเขาค่อนข้างได้ชกบ่อยนะครับนะส่วน ส่วนเจ้าพยัคฆ์สุรินทร์เนี่ยถามผมว่าเก่าไหมใช้ได้เลยนะหมัดเหมือดใช้ได้นะเอาล่ะชอบมวยรองแล้วกันนะผมมองว่า อยู่ที่ความเป็นต่ออยู่ที่พยัคฆ์สุรินทร์นะแต่วันนี้ชอบไปที่มวยรองนะ เอ้ยความเป็นต่ออยู่ที่เซฟนะแต่วันนี้ชอบไปที่มวยรองนะพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี Power นะครับนะส่วนคู่รองของรายการนะกิจเพชร พี เค แสนชัยเจอกับทางด้านเจ้าตุยลินทัศน์นะเจ้ากิจเพชรเนี่ยสามไฟหลังเนี่ยชนะ คะแนนเอกฉันท์หนึ่งชนะน็อกหนึ่งแล้วก็แพ้น็อกหนึ่งนะครับนะส่วนตัวผมนะวันนี้จะเจอกับทางด้านเจ้า ตุยลินทัศน์นะตุยลินทัศน์ก็คือนักชกจากพม่านะตัวนี้ได้มาชกบ่อยมากนะปึงชกครั้งล่าสุดเนี่ยวันลุมพินีครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งเองนะครับนะก็ใช้ได้นะครั้งล่าสุดชนะคะแนนเจ้าล็อกกี้วอวันทวีนะ คู่นี้ถามว่าผมชอบใครกิจเพชรก็ใช้ได้นะแต่ผมชอบตุยลินทัศน์นะผมมองว่ามวยพม่าตัวนี้อึดอึดถึกทนแล้วชกวันลุมพินีบ่อยมากเขาใช้นวมเล็กเป็นนะครับนะมาถึงคู่เอกของรายการนะครับนะสิงห์ดมทองนกยีนลาดกระบังเจอกับทางด้าน อับดัลลาออนดาร์นะโอ้โหคู่นี้บอกเลยสนุกอีกแล้วนะครับนะมีสัญญาวันใหญ่เป็นเดิมพันนะผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะคู่นี้ผมสิงห์ดมทองทั้งใจเอาแหละ สิงห์โดมทองถ้าดักออกแข้งสกัดออนดาร์ไม่อยู่ก็เป็นเรื่องนะครับก็อาจจะโดนหมัดชุดของออนดาร์แต่ถ้าออนดาร์ หาตัวสิงห์โดมทองไม่เจอก็เป็นเรื่องขออย่างเดียวนะครับสิงห์โดมทองนะ ยกสามอย่าเพิ่งหมดนะครับนะผมมองว่าถ้าสิงห์โดมทองชนะสวยๆคะแนนขาดขาดหรือว่ามีถึงนับถึงน็อกได้สัญญาวันใหญ่ไปครองแน่นอนนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะอย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ยิ่งดีนะแล้วถ้าใครอยากเข้ากลุ่มซุปเปอร์ วี ไอ พี นะครับนะแอดใส่แอดนำหน้าตามด้วย เอส เอ็ม แปดแปดแปด นะครับนะขอบคุณครับ